เป็นเวลากว่า 60 ล้านปีมาแล้ว ก่อนที่ยุคของมนุษย์จะมาถึง โลกของเราถูกปกครองโดยยักษ์ใหญ่หลายชนิด ซึ่งปัจจุบันเราเรียกพวกมันว่าไดโนเสาร์ และไดโนเสาร์เหล่านี้ได้ใช้ชีวิตบนโลกเป็นเวลานานถึง 180 ล้านปี โครงสร้างหรือสิ่งอื่นใด ที่แสดงหลักฐานการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ พวกมันจะถูกเรียกว่าฟอสซิล นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบฟอสซิลดังกล่าวอยู่ทั่วโลก ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆ ตามการประมาณการของนักวิทยาศาสตร์แล้ว เมื่อยุคจูราสสิกถึงจุดสูงสุด โลกของเราเคยมีไดโนเสาร์อาศัยกว่า 400,000 ล้านตัว ฟอสซิลชิ้นแรกถูกค้นพบในประเทศนอร์เวย์ โดยคนงานที่กำลังทำการขุดเจาะแหล่งน้ำมัน พวกมันถูกฝังลึกลงไป 2,250 เมตรใต้ก้นทะเล การถูกฝังอยู่ในพื้นดินเป็นเวลาหลายล้านปี ทำให้กลายเป็นเรื่องยากสำหรับฟอสซิลที่จะรักษารูปร่างดั้งเดิมเอาไว้ได้ ฟอสซิลส่วนใหญ่จึงกลายเป็นน้ำมัน ซึ่งเรานำสิ่งเหล่านี้มาแปรรูปและใช้เป็นพลังงาน บ่อยครั้งที่เราพบเศษกระดูกของไดโนเสาร์ และหากโชคดี เราก็อาจจะพบโครงกระดูกของพวกมันที่ยังคงรูปร่างสมบูรณ์แบบ ในแต่ละครั้งที่มีการค้นพบฟอสซิล ก็ทำให้เราค้นพบสายพันธุ์ของไดโนเสาร์เพิ่มมากขึ้น การนำชิ้นส่วนเหล่านี้มาประกอบ และตรวจสอบรอยเท้าของพวกมันในที่ต่างๆ ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับรูปลักษณ์ ลักษณะการเดิน และนิสัยการกินอีกด้วย ก่อนหน้านี้เรายังไม่พบฟอสซิลที่อยู่ในสภาพเดิมที่สมบูรณ์ จนกระทั่งในปี 2011 ชอนฟัง พนักงานควบคุมเครื่องจักรขนาดใหญ่ กำลังขุดดินโดยไม่ได้เฉลียวใจเลยว่าอีกไม่ช้าเขาจะได้พบกับอะไรบางอย่าง สถานที่แห่งนี้คือเหมืองมิลเลนเนียม เป็นเหมืองเปิดขนาดใหญ่ที่ดำเนินงานโดยบริษัทพลังงานซันคอร์ ห่างจากเมืองฟอร์ตแมคเมเรย์ รัฐแอลเบอร์ตาในประเทศแคนาดาไปทางเหนือราว 27 กิโลเมตร เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง มือขุดของรถขุดดินก็ตักอะไรได้บางอย่างที่แข็งกว่าหินในบริเวณนั้นมาก ก้อนดินสีแปลกๆก็หลุดออกจากดินที่ขุด และกลิ้งไปตามคันดินที่อยู่เบื้องล่าง วัตถุประหลาดนี้มีลวดลายเป็นวงกลมที่ล้อมรอบด้วยดินเหนียวสีน้ำตาลเข้ม ไม่ว่าใครก็ตามที่เห็นวัตถุแปลกๆนี้ ก็คงจะหยุดงานเพื่อตรวจสอบวัตถุที่พบอย่างแน่นอน ภายในไม่กี่นาทีต่อมา ฟังกับหัวหน้าผู้ควบคุมงานก็เริ่มสงสัยว่า ก้อนหินสีน้ำตาลเข้มเหล่านั้น เป็นเศษไม้ที่กลายเป็นฟอสซิลหรือเป็นซี่โครงกันแน่ และอีกหลายชั่วโมงถัดมา ทุกคนที่ทำงานในเหมืองก็มารวมตัวกันเพื่อดูวัตถุประหลาดนี้ ดร.โดนัลด์ เฮนเดอร์สัน ได้รับโทรศัพท์จากบริษัทเหมืองแร่ซันคอร์ว่ามีวัตถุบางอย่างที่น่าสนใจ ทำให้เขาต้องขึ้นไปที่นั่นโดยเร็วที่สุดเพื่อดูว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ และจะต้องทำอย่างไรจึงจะดึงมันขึ้นมาจากพื้นดินได้ ดร.เฮนเดอร์สันผู้มีประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับฟอสซิลยุคก่อนประวัติศาสตร์ เขาเชื่อว่าเป็นฟอสซิลของสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งมนุษย์ยังไม่รู้จัก และฟอสซิลที่พบในอัลเบอร์ตาก่อนหน้านี้ คือฟอสซิลของเพลซิโอซอรัส สัตว์เลื้อยคลานทะเลขนาดใหญ่ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ตั้งแต่ยุคครีเทเชียสเมื่อราว 65 ล้านปีก่อน นั่นเป็นสาเหตุที่ดร.เฮนเดอร์สันเชื่อว่า ฟอสซิลนี้อาจเป็นของเพลซิโอซอรัสด้วย แต่เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ฝังอยู่ในดินนั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาล 80 ล้านปีก่อน พื้นที่ส่วนหนึ่งของแคนาดาซึ่งเป็นแหล่งที่พบฟอสซิลนี้เคยอยู่ใต้ทะเลลึก ทำให้เพลซิโอซอรัสเคยอาศัยอยู่ที่นี่ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมบริเวณนี้จึงมีฟอสซิลของเพลซิโอซอรัสจำนวนมาก แต่ฟอสซิลชิ้นนี้เป็นของเพลซิโอซอรัสหรือของสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น และที่สำคัญที่สุดคือมันมีลักษณะอย่างไร หากต้องการทราบทั้งหมดนี้ สิ่งสำคัญคือต้องนำมันมาอย่างปลอดภัย และงานนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก ผู้เชี่ยวชาญด้านการขุดได้รับการว่าจ้าง และเริ่มกระบวนการขุดด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ดินถูกเอาออกจากด้านข้างและเหนือฟอสซิล และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะนำมันออกจากพื้นดิน โดยปกติแล้ว เครื่องมือสกัดไฟฟ้าจะใช้เพื่อจุดประสงค์นี้ แต่มันอาจทำให้ฟอสซิลเสียหายได้ นั่นคือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญตัดสินใจใช้เทคโนโลยี hydrovacing ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สามารถตัดวัตถุใดๆได้ด้วยปืนฉีดน้ำแรงดันสูง และตามด้วยเครื่องดูดโคลนสุญญากาศเกรดอุตสาหกรรม เพื่อดูดโคลนและน้ำออกไป การใช้ hydrovacing ทำให้งานเสร็จสมบูรณ์อย่างสวยงาม และในตอนนี้หินขนาดยักษ์ที่บรรจุฟอสซิลก็แยกออกจากพื้นดินแล้ว ทีมงานพิจารณาส่วนที่เปิดเผยของฟอสซิลอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น พวกเขาเคลียร์หินรอบๆฟอสซิลออกไป และเพื่อปกป้องมัน ทีมขนย้ายจะห่อหุ้มสิ่งที่อยู่โดยรอบด้วยปูนปลาสเตอร์ ต่อจากนี้ก็ถึงเวลาขนขึ้นรถบรรทุกเพื่อขนย้ายต่อไป ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าสามารถยกขึ้นลงรถบรรทุกได้ง่ายๆ ด้วยความช่วยเหลือของปั้นจั่น แต่ทุกคนก็วิตกกังวลเกี่ยวกับอุบัติเหตุระหว่างกระบวนการโหลด และแล้วความกลัวทั้งหมดก็เป็นจริง ทันทีที่เครนออกแรงยกฟอสซิลขึ้น มันก็แตกออกจากกัน ทำให้ทุกคนที่อยู่ในสถานที่นั้นต่างตกตะลึงอย่างมาก อีกด้านหนึ่งผู้เชี่ยวชาญรู้สึกเสียใจที่เห็นความพยายามของพวกเขาสูญเปล่า ทีมงานจากพิพิธภัณฑ์รอยัลทาเรลก็รู้สึกเสียใจที่ทำให้ฟอสซิลได้รับความเสียหาย แม้ว่าฟอสซิลจะดูเหมือนหินที่แข็งแรง แต่ใจกลางของมันก็เปราะบาง ซึ่งไม่สามารถทนต่อแรงยกของเครนได้ แต่ไม่ใช่ว่าความหวังทั้งหมดจะพังทลายลง แม้ว่าฟอสซิลจะพังเป็นชิ้นๆ แต่มันก็ยังสมบูรณ์ เพราะภายในนั้นมีอะไรให้ศึกษาอีกมากมาย ชิ้นส่วนของฟอสซิลทั้งหมดถูกบรรจุและส่งไปยังพิพิธภัณฑ์รอยัลทาเรล ที่ซึ่งความจริงอันน่าหลงใหลกำลังจะถูกเปิดเผย เนื่องจากการอยู่ในพื้นดินมาหลายล้านปี จึงเป็นงานที่น่ากังวลในการแยกฟอสซิลออกจากหินที่อยู่รอบๆ แต่มันจะต้องทำอย่างระมัดระวังที่สุด ด้วยการทำงานหนักเป็นเวลา 5 ปี และ 7,000 ชั่วโมงการทำงาน เมื่อฟอสซิลถูกแยกออกจากหินแล้ว สิ่งที่กำลังจะนำเสนอนั้นถูกซ่อนไว้เป็นเวลา 80 ล้านปี นักบรรพชีวินวิทยาทุกคนต่างประหลาดใจ เมื่อพบว่าฟอสซิลนี้ไม่ใช่ของเพลซิโอซอรัส แต่เป็นฟอสซิลของไดโนเสาร์ชนิดหนึ่ง ทุกคนก็ตกตะลึงเมื่อรู้ว่า ฟอสซิลของไดโนเสาร์ตัวนี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี จนผิวหนังของมันยังไม่เสียหาย นี่เป็นไดโนเสาร์เพียงตัวเดียวในโลกที่ถูกพบในสภาพสมบูรณ์ เพราะในอดีตฟอสซิลของไดโนเสาร์ทั้งหมดที่เราค้นพบ เราจะได้เฉพาะกระดูกของมันเท่านั้น และหลังจากรวบรวมกระดูกทั้งหมดเข้าด้วยกัน พวกมันก็ถูกส่งไปยังพิพิธภัณฑ์เพื่อทำการศึกษาต่อไป ด้วยความทุ่มเททำงานหนักมานานหลายปี สัตว์ขนาดยักษ์ผิวสีน้ำตาลแดง เสื้อเกราะเต็มตัวสำหรับป้องกัน หนามแหลมและหางยาว และนอกเหนือจากนี้ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักไดโนเสาร์หนัก 3.5 ตันตัวนี้มากนัก เมื่อนักบรรพชีวินวิทยาได้แยกฟอสซิลออกจากหินเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาตรวจสอบไดโนเสาร์สายพันธุ์ประหลาดตัวนี้ นับเป็นครั้งแรกที่นักวิจัยกำลังค้นคว้าเกี่ยวกับตัวอย่างที่อยู่ในรูปแบบดั้งเดิม หลังจากหลายปีของการวิจัยและการทดสอบหลายร้อยครั้ง ข้อเท็จจริงที่พวกเขารวบรวมมานั้นน่าสนใจมาก จากข้อมูลทั้งหมดทำให้เราทราบว่า ไดโนเสาร์ตัวนี้เสียชีวิตเมื่อ 110 ล้านปีก่อน และก่อนที่มันจะตายมันก็กำลังกินอะไรบางอย่าง ไดโนเสาร์เดินช้าตัวนี้เป็นสัตว์กินพืช และพบร่องรอยของพืชนั้นอยู่ในท้องของมัน ซึ่งได้รับการอนุรักษ์ไว้ด้วย พวกเขาตั้งชื่อมันว่าบริอัลโลเปตาที่มีความหมายตรงตัวว่า โล่แห่งทิศเหนือ ไดโนเสาร์ชนิดนี้ถูกพบในยุคจูราสสิก ซึ่งเป็นช่วงที่สัตว์เลื้อยคลานเคยครองโลก หลังจากการสูญพันธุ์ของพวกมัน ก็มีสัตว์ชนิดใหม่ๆเกิดขึ้น โดยเริ่มสัญจรไปมาในอากาศ ในน้ำ และบนบก ซึ่งมีสัตว์นักล่าดุร้ายอย่างทีเร็ก เมื่อ 65 ล้านปีก่อน อุกกาบาตขนาดยักษ์ก็พุ่งชนโลกอย่างกระทันหัน ผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนั้นส่งผลให้เกิดการทำลายล้างที่ไม่อาจจินตนาการได้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า เหตุการณ์นี้ถือเป็นการสิ้นสุดของไดโนเสาร์ทั้งหมด และผู้เชี่ยวชาญหวังว่า ฟอสซิลประเภทนี้จะมีจำนวนหลายแสนชิ้น ที่ยังคงฝังอยู่ที่ไหนสักแห่ง ไม่ว่าอยู่ในภูเขาหรือใต้พื้นดินก็ตาม